ค่อยๆต้องไล่ไล่ไม่ค่อยๆก็เร็วแต่ว่าต้องต้องไล่ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
อันนี้รวมถึงการที่จะนำมาดัดแปลงอะไร
ทุกอย่าง ก็ให้ไปดูถึงขนาดว่าบีบีกัน นะ ซึ่งเป็นปืนคล้ายๆของ ของของเล่นอย่างเงี้ย ก็มันทำอันตรายกับชีวิตได้แล้วก็มันไปดัดแปลงเป็นอาวุธที่ร้ายแรงได้เราก็ต้อง ควบคุมให้หมด
แสดงว่าจะขยายขอบเขตของกฎหมายให้ไปถึงเรื่องของสิ่งเทียมอาวุธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็ได้เรียนท่านไปแล้วว่าแล้วตรงไหนถ้ามันติดปัญหา ด้วยกฎหมาย ตั้งแต่ปีอะไรสองพัน สี่ร้อยกว่ามั้งอย่างเงี้ยก็ต้องมา ถ้ามีความจำเป็นต้องแก้ไขพรบก็ก็แก้ไขเพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มี นโยบายชัดเจนที่จะให้ จำกัด กับการใช้ อาวุธปืนเหล่านี้
เรามีการประสานกับทางตำรวจ
อ่าอย่างอย่างยกตัวอย่างผมก็ได้ให้ให้แนวคิดท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ได้บอกว่าไม่มีแล้วนะที่คนบอกโอ้ อยากจะพกปืนเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไปมีเรื่องมีราวกับใครก็เลยต้องพกปืนอย่างนี้ไม่ได้ละไม่ได้อีกต่อไป ปืนหรืออาวุธต่างๆอาวุธ ที่จะใช้ป้องกันตัวเองหรือสามารถทำร้ายชีวิตคนอื่นได้ถ้าจะมีการพกพาได้ก็พกพาได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง
เราได้มีการประสานกับทางตำรวจเนี่ยในการมาจัดทำ
ก็ก็ประชุมวันนี้วันนี้เริ่มประชุมนะครับ ตรงไหนที่ต้องประสานกับหน่วยงานอื่นเราก็เราก็ต้องประสานตรงไหนที่เราสามารถทำได้ in house ก็คือทำได้ด้วย ด้วย หน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยเองก็ก็จะเร่งดำเนินการ กรณีเด็กอายุ ต่ำกว่า เท่าไหร่บรรลุนิติภาวะยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ไม่ควรที่จะมีโอกาสเข้าไปซ้อมยิงปืนอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าการบอกว่าโอ้ ต้องมีใบใบพกปืนเพราะว่า ไม่ได้เอาไป ยิงใครหรอกแต่ ระหว่าง การนำนำไปซ้อมไปซ้อมที่สนามยิงปืนอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เลยต้องมีใบอนุญาตพกปืน เอาละที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ จากนี้ไปงั้นก็เดี๋ยวลองดูซิซึ่งก็ต้องบังคับกัน ว่าคนที่ดูเรื่องการยิงปืนในกีฬาก็ฝากปืนไว้ที่สนามยิงปืนเอาออกมาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นแนวทางที่เราก็ต้องให้ไปแต่ว่าการออกมาเป็นระเบียบหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ต้องให้ทางกรมการปกครองซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติได้นำเสนอมาด้วย นะวันนี้ไม่ได้มีการประชุมแบบเป็นคณะกรรมการหรือเป็นอะไรก็มีการพอดีอยู่ที่นี่วันนี้ไม่ได้เข้ากระทรวงมหาดไทยก็เลยประชุมต่อเนื่องไป โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ